สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เอสเมย์ก็พามาชมบรรยากาศนะคะภายในวัดสามโคกนะคะ อยู่ใน อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะ โบราณอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็สร้างโดยชาวมอญนะคะ ก็เป็นวัดโบราณนะคะ แล้วก็ยังมีประวัตินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแฟร์วันนี้พี่เมย์พามาชมวัดเก่าอีกวัดหนึ่งอยู่ใน อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ชื่อว่าวัดสามโคกนะคะ ก็เป็นวัด ที่ จัดสวน หย่อมได้สวยนะคะ เนี่ยพระทำนะคะ ย่านวัดย่านนี้ บริเวณวัดจะสะอาดนะคะ พระจะแบบโอ้ทำความสะอาดกันได้ดี แล้วก็วัดนี้ก็จะมีเกจิอาจารย์ดังนะคะ ก็อดีตเจ้าวาดองค์เดิมนะคะ ชื่อว่าหลวงปู่ผิวนะคะก็ประวัติท่านจะมีอภินิหารทางด้าน นั่งวิปัสสนานะคะสามารถลอยตัวได้นะคะ เคยมีประวัติเล่ากันมาไว้ ว่า ท่าน วันนี้เปิดมาเจอพี่เมย์พอดี <laughs> ค่ะ ก็ปั่นมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ ปกติฝนมันตกหลายวันพี่เมย์ออกมาข้างนอกไม่ได้เลยนะคะ ก็มีคลิปเก่าก็ลงไปวันนี้ก็ฟ้าเริ่มเปิดนะคะ เมื่อเช้ามีแดดก็เลยปั่นออกมาเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลาะแวะ ท่าน้ำมั่งวัดมั่งนะคะ <laughs> ทำคลิปไปเรื่อยๆ มาถึงวัดนี้ก็เห็นบรรยากาศมันร่มรื่นดีนะ แล้วก็ ร่มรื่นแล้วก็ มันดูแบบสบายดีก็เลย เอ๊ะไลฟ์สดทิ้งไว้ดีกว่า บรรยากาศมันดีนะ วัดแถวนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เปิดเป็นวัดท่องเที่ยวแบบพุทธกิจเนาะมันมีแค่เป็นบางวัดส่วนมากวัดโบราณโบราณเก่าแก่จริงๆอ่ะก็จะมีแค่คนที่อยู่ย่านแถวนี้อะไรเงี้ยก็ถึงจะรู้จักกันเนาะ แต่ว่าวัดบริเวณวัดร่มรื่นสวยงามดีเนี่ย พระจัดนะคะสวนหย่อม <laughs> พอวันธรรมดาก็จะเงียบนะคะ นอกจากช่วงที่มีงานอะไรอย่างเงี้ย วัดแถวนี้ถ้ามีงานก็ถึงจะมีแบบครึกครื้น แต่ถ้าวันปกติธรรมดาก็จะมีทำบุญวันพระวันอะไรปกติเทศกาลเนาะ บริเวณวัดร่มรื่นสวยงามดี ก็พาเดินชมเลาะชมบรรยากาศบริเวณวัดนะคะ ป้ายทางเข้าจะอยู่ด้านนู้น ขอบคุณน้องแฟร์นะคะ โบสถ์ก็ยังอนุรักษ์เป็นโบสถ์เก่าดั้งเดิมโบราณอยู่เลยนะคะ โบสถ์ที่วัด สามโคกนี่นะคะ จะเป็นรูปหงส์ เป็นโบสถ์แบบโบราณเก่าแก่ แต่ว่าช่วงไม่มีงานอะไรโบสถ์ก็จะปิดไว้นะ สงบมากๆเลย มีเจดีย์เก่าแก่ สวัสดีนะคะ เอากาแฟสามมาเสิร์ฟให้พี่เมย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องแฟร์นะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ไม่ทราบว่าใครเข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้พี่เมย์พามา ชมวัด <laughs> มาชมวัดเก่าแก่โบราณนะคะ วัดสามโคกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจคู่นะคะ ก็ฝนเริ่มครึ้มมาอีกแล้วนะคะเนี่ย <laughs> เมื่อสักพักหนึ่งตอนพี่เมย์อยู่ท่าน้ำตรงกระแชงยังแดดจ้าร้อนมากๆเลยนะ พี่เมย์ก็เลย ปั่นเลยมาที่วัดตรงนี้อ้าวพอมาถึงตรงนี้เหมือนกับฟ้าครึ้มแล้ว <laughs> ว่าจะไปต่ออีกที่หนึ่งไม่รู้ว่า ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพา ไป ชมบริเวณที่ รูปจำลองนะคะ รูปปั้นจำลองของเกจิอาจารย์ดังหลวงปู่ผิวนะคะ ที่ท่านมี อภินิหารนะคะ นั่งสมาธิ วิปัสสนานะคะ ก็มีประวัติ มีคนเล่าให้พี่เมย์ฟังที่พี่เมย์มาเมื่อครั้งก่อนบอกว่ามีคนจะเข้ามาขโมยเนาะ ขโมยอ่ะเข้ามาที่วัดนี่แหละ <laughs> เสร็จแล้วหลวงปู่แกนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ แล้วก็ มีขโมยเข้ามา แกก็ลอยตัว โอ้ยต้นนี่จำปีหรืออะไรนะคะเนี่ย ใช่ไหมต้นจำปีหรือเปล่า นั่นแหละก็แสดงอภินิหารมา ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครกล้านะคะ ต้นจำปีใช่ไหมจำปีหรือจำปาไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะ พี่เมย์ แต่ อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นผู้ดูแลใช่ไหม โอเคพี่เมย์ก็ไม่ได้อ่านเลยพี่มนาสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้พามาเลาะชมวัดพี่ <laughs> วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยเลาะมาชมวัดนะ วัดนี้นะคะพี่มานา เมื่อก่อนนี้เจ้าวาดองค์เดิมนะ ท่านเก่งทางด้านวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็มีคนเคยเล่าให้เมย์ฟังที่เมย์มาครั้งที่แล้วบอกว่าแกอภินิหารลอยตัวได้ <laughs> ก็มีคนจะมาขโมยของในวัดเนาะ ท่านนั่งวิปัสสนาอยู่วิปัสสนากรรมฐานอยู่ก็เลยแบบลอยตัวมาแล้วก็มีคนเห็นก็เลยตกใจ กาแฟ13นะคะน้องกาแฟนางฟ้ากาแฟคนสวยก็มาในร่างกาแฟ13นะคะเมื่อกี้ขอโทษทีเมื่อกี้พี่เมย์ เดินหน้าเลิศหน้าลอยไม่ได้มองคอมเมนต์เลยนะคะดูนะคะสวนหย่อมสวยงามนะคะนี่เดี๋ยวจะไปอ่านประวัติท่านเกจิอาจารย์ผิวให้ฟังนะคะว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้แล้วก็ เป็นยังไงบ้างนะคะ ใช่ร่มรื่นที่หนูมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่2มั้ง หนูขนลุกเนี่ยพอหนูเข้าบริเวณ ที่ศาลาที่ประดิษฐานรูปปั้น อาจารย์ผิว <laughs> แต่สะดุดนะคะสะดุดไม่ได้ดูเท้าเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจคู่นะคะขอบคุณน้องกาแฟนะคะขอบคุณนางฟ้าแฟขอบคุณพี่มนา วัดร่มรื่นสวยงามมากพี่มนา แต่ว่าเป็นวัดที่เงียบนะคะเงียบนอกจากช่วงที่มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยวัดแถวนี้เขาจะไม่ได้ค่อยได้เปิด เป็นวัด ท่องเที่ยวเท่าไหร่เนาะนอกจาก ชาวบ้านประชาชนที่อยู่แบบละแวกบ้านแถวนี้เนาะ ที่จะแบบ เข้ามาทำบุญกันเนาะ ก็สวยงามร่มรื่นพี่แล้วพระขยันนะวัดแถวนี้จะร่มรื่นแบบจัดบริเวณกันแบบดีอะ บริเวณวัดแบบสะอาดอะเนาะขนาดดูว่าพระไม่ค่อยมีเลยนะเพราะว่าวัดมันเยอะติดกันเนาะแต่ท่านแบบทำความสะอาดกันแต่ละวัดแบบ สะอาดอะนี่นะคะ เป็นวัดไม่ใหญ่นะคะแต่ว่า จัดวัดแบบได้ร่มรื่นนะคะนี่ ระฆัง ระฆัง ดูนะคะเดี๋ยวเมย์จะอ่านประวัติให้ฟังวัดสามโคกนะคะก็ตั้งอยู่เลขที่เอาแต่ที่สำคัญสำคัญแล้วกันเนาะ อำเภอสามโคกนะคะ เนื้อที่2แปลง4ไร่3งาน เมย์จะอ่านประวัติที่สร้างนะคะ วัดสามโคกสร้างเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ พ.ศ. 2100 อะพี่เก่ามากไหม <laughs> หนูยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้สร้างโดยชาวมอญนะคะเนี่ย มีพระประธานในอุโบสถนามว่าหลวงพ่อโตนะคะ วัดสามโคกเนี่ยที่สร้างเมื่อวันที่ 25 สิงหา 2100 นะคะ สร้างโดยชาวมอญนะคะ โดยชาวมอญ ชาวมอญเมื่อก่อนสมัยสงคราม ทัพกรุงหงสานะ ชาวมอญก็ได้หนีทัพมา ตั้งรกรากอยู่ที่สามโคกนี่เยอะนะคะ แล้วก็มาสร้างวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณเยอะเลยแถวนี้นะคะนี่ เมื่อก่อนเป็น ชื่อวัด เก่าปิ้นนะคะ แปลว่าวัดคอใหญ่ สร้างโดย2คนพี่น้องนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นวัดป่าฝ้ายนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวัดสามโคกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ได้ขึ้นวิสูงคามสีมาเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ 2117 <laughs> หนูก็ยังไม่เกิดนะคะ ก็คือเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณนะเนาะ สะดุด <laughs> สะดุดพี่ช่วงนี้ไออากาศมันไม่ดีนี่นะคะพี่ ก็จะเป็น รูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่ผิวนะคะ เกจิอาจารย์หลวงปู่ผิว สักกะจุโจนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดนะคะ เนี่ยหลวงปู่ผิวจะองค์กลางนะคะ เมย์มากราบครั้งแรกเมย์ขนลุกนะคะ เพราะว่า มีน้องที่เขามาทำวัดวันนั้นนี้ เขาเล่าให้ฟังถึงอภินิหารนะคะ อันนี้ของรูปปั้นเหมือนของ หลวงปู่โตเนาะ บริเวณวัดร่มรื่นมากๆเลย เงียบด้วยนะ แต่ก็มีคนดูแลวัดอยู่ วัดสะอาดสะอ้านมาก อ๋อเดี๋ยวเมย์ขึ้นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้หมาจะกัดหรือเปล่านะคะ <laughs> หมาดุหมาดุ <laughs> หมาดุไหม ต้องถาม ก็ ขออนุญาตถ่ายทำเนาะ บริเวณวัดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะหมาดุกัน เมย์ก็เลยไม่ค่อยกล้าเดินนะคะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆวัดด้านในนู้นเลยนะยังมีพื้นที่แบบเยอะมากๆเลย แต่ว่าคงไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ ไม่รู้ข้างในนู้นเป็นบ้านคนหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรไม่ทราบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะ ตอนพี่เมย์มาครั้งแรกอะมากราบครั้งแรกพี่เมย์ขนลุกเลยหลวงปู่ผิว ข้างในมันไม่รู้เป็นซอยไปทางไหนเนาะ เงียบสงบมากๆ นะคะ ยอดหงส์สวยมากเลยตรงนี้ ว่าจะไปต่ออีกวัดหนึ่งไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ก็ไปจากนี่ไม่ไกลแล้วไหนๆมาแล้ว <laughs> บอกไหนๆมาแล้วเนาะ ชอบคือท่านจัดสวนจัดอะไรแบบร่มรื่นสวยสวยงามนะแบบบริเวณก็สะอาดมากเลย นี่ก็เป็นศาลาปฏิบัติกิจ เวลามีญาติโยมมีงานก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้ศาลาด้านนอกเนาะไม่ค่อยได้ใช้ศาลาข้างใน แต่ศาลาข้างในนู้นก็สวยมาก คลิปแล้วก็จะไปอยากจะไปต่ออีกวัดหนึ่งนะคะเพราะมันมาถึงนี่แล้วเนาะ บริเวณวัดกว้างมากๆ ไปใช่พี่มานามันมีอีกวัดหนึ่งก็ปั่นไปอีกนิดเดียวพี่ ตอนเช้าหนูไปแวะที่ศาลาท่าน้ำก็ทำคลิปไปลงไปเมื่อเช้า แล้วก็มาที่นี่ก็ทำคลิปเก็บไว้เนาะทำคลิปเก็บไว้เนี่ย ร่มรื่นมากๆ ซอยลึกเข้าไปนู่นไม่รู้เป็นที่ไหน เป็นบ้านคนหรือว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจ ป้ายจะอยู่ด้านหน้านู้น นี่ป้ายทางเข้า เดี๋ยวหนูลงคลิปหนูก็ว่าจะปั่นไปต่อ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะคะ ป้ายก็จะเป็นสองป้ายสองฝากนะคะ <laughs> เนี่ยทางเข้า วัดสามโคกนะคะ ภาพมันเคลื่อนไหวไหมคะหนูเดินเนี่ย <laughs> ภาพเคลื่อนไหม อ๋อพามาด้านหน้าทางเข้าวัดนะคะ เอากาแฟสี่มาเสิร์ฟให้พี่เมย์ขอบคุณนะคะ น้องแฟร์ ขอบคุณมากค่ะ ก็มาล้อชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ ขอบคุณหัวใจพลังบวกจ้า มีป้ายทางเข้าด้านหน้านะคะ แต่พี่เมย์ก็จะกลับเข้าไปเอารถ <laughs> เอารถจอดไว้ในข้างใน ขอบคุณนะคะ ก็เดี๋ยวอีก3 นาทีนะคะ อีก3 นาทีพี่เมย์เดินเข้าไปก็จะลงคลิปแล้ว แล้วก็จะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ ไหนๆมาแล้วนะคะ คืนนี้พี่เมย์นอน ไม่หลับแน่ <laughs> นะใช่บ้าวันก่อนนู้นนะลูกชายชงอเมริกาโน่ <laughs> อเมริกาโน่ให้ก็ลืมไม่ได้ทานทานนู่นทานนี่ไปแล้วก็มานึกได้ตอนเย็นไง แล้วพี่บีบมะนาวไว้เรียบร้อยแล้วก็ทานตอนเย็น โอ้โห ไม่หลับเลยค่ะ วันก่อนนี้จะแย่เลยจะลุกไม่ได้ไม่ขึ้นเลยตอนเช้าอ่ะมันจะมาง่วงตอนเช้ามืด <laughs> พี่มานาก็ทักทายสวัสดีกาแฟ14นะคะ เดี๋ยวอีก2 นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์ก็จะลงไลฟ์แล้ว เครื่องบินมา <laughs> เครื่องบินมา เห็นไหมคะสวนหย่อมเนี่ย พระธรรมนะคะ พระธรรม สวยงาม แต่ฝนมามืดเลยนะเนี่ย หนูจะไปทันไหมเนี่ย <laughs> เสิร์ฟแบบนี้นอนไม่หลับก็ยอมครับคุณกาแฟ <laughs> พี่มนาพี่มนา ขอบคุณนะคะ เสิร์ฟกาแฟ 14 ให้พี่มานาด้วยค่ะ โอ้โห ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องนางฟ้าแฟคนสวยนะคะ สาวชาวสวนชาวไร่นะคะ วิถีชีวิต ชาวบ้านสวนนะคะ นางฟ้ากาแฟนะคะ ก็เอากาแฟ 14 มาเสิร์ฟให้เจ้าบ้านกับพี่มานาด้วยนะคะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวอีกนาทีหนึ่งนะคะ อีกนาทีหนึ่งพี่เมย์ก็จะลงแล้ว ได้ 20 นาที หรือว่าจะลงเลยตอนนี้ <laughs> กลัวฝนจะหยดมาโดนศีรษะ เดี๋ยวตามไปเที่ยวบ้านค่ะพี่มานาค่ะน้องกาแฟก็จะตามไป หาเที่ยวหาพี่มานานะคะ น้องแพทสวัสดีค่ะ น้องแพตตี้ Life in Thailand นะคะ ก็ทักทายพี่มานานะคะ ขอบคุณน้องแพทจ้า พี่มานาก็ทักทายน้องแพทสวัสดีครับนะคะ <laughs> น้องแพทก็ทักทายน้องกาแฟน้องกาแฟก็ทักทายตอบน้องแพต ตี้สวัสดีค่ะด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องแพทขอบคุณ นางฟ้ากาแฟขอบคุณพี่มานานะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะลงคลิปไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่ออีกวัดหนึ่งนะคะเพราะฝนจะตกนะคะ <laughs> ได้20 นาทีพอแล้วนะคะ ก็วันนี้พามา เที่ยวชมวัดเก่าโบราณนะคะ ชื่อว่าวัดสามโคกนะคะ อยู่ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็พี่เมย์ก็ต้องขอลงคลิปแล้วเพราะว่าฝนจะตกนะคะ ฝนจะตกฟ้าหลัวมากเลย <laughs> +1ค่ะพี่มานาจากน้องแพตตี้นะคะ ก็น้องแพทเพิ่งเข้ามาเนาะ น้องกาแฟก็หัวเราะ นี่นะคะนกมาจ่อมกินน้ำในบ่อในอ่าง พี่มานาก็ขอบคุณน้องแพทนะคะ ขอบคุณ หัวใจคู่จากน้องแพตตี้นะคะเอาละพอแล้วพี่เมย์ก็ ทักทายกันครบแล้วเนาะมีไม่กี่คนเองเดี๋ยวพี่เมย์ก็จะลงคลิปไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณน้องนางฟ้ากาแฟคนสวย ขอบคุณพี่ชายมานา ขอบคุณน้องสาวคนสวย น้องแพตตี้ Life in Thailand ด้วยนะคะ ฝากติดตาม support ทุกช่องทุก channel ที่เข้ามาเป็นกำลังใจพี่เมย์ด้วยนะคะ พี่เมย์กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้พี่เมย์ก็คงต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝนมันจะตกนะคะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย <laughs>